ผู้ชมคะสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการผ่อนปรนมาตรการในระยะที่ 3 และเริ่มได้เห็นการปรับตัวของการให้บริการในสาขาต่างๆ รวมถึงโรงเรียนสาธิตชื่อดัง 2 แห่งก็ได้เริ่มมีระบบสอบคัดเลือก เพื่อรับนักเรียนเข้าระดับป.1 โดยที่จะให้มีมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดด้วยนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเป็นความหวังของผู้ปกครองในประเทศไทยที่ต้องการให้ลูกหลานเข้าไปเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง แต่สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านการเรียนการสอนระบุว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนระบบการสอบคัดเลือกนะคะ ที่ดูจากคะแนนของผู้เรียนเป็นหลัก ติดตามรายงานจากคุณออนศินีอมรโมลีค่ะ
ที่นั่งเรียนชั้นป.1 ประจำปีการศึกษา 2563 โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมจำนวน100ที่นั่ง คือหมุดหมายหลักที่ผู้ปกครองและเด็กเกือบ 2,000 คนเดินทางมาในวันนี้ หลังโรงเรียนต้องเลื่อนการทดสอบมาตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมจากสถานการณ์แพร่ระบาด ไม่เพียงมาตรการคัดกรองและป้องกันโรคเบื้องต้นที่มีให้เห็นตั้งแต่เข้าสู่บริเวณโรงเรียน ทั้งการเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ สวมหน้ากาก กำหนดจุดเว้นระยะห่าง วัดอุณหภูมิร่างกายเด็ก รวมทั้งจัดระบบรับส่งพักคอยเพื่อลดความแออัด รอบการสอบที่แบ่งออกเป็น 4 รอบเหลื่อมเวลากัน โดยให้เด็กนั่งสอบห้องละ 20 คน พร้อมกับเปลี่ยนอุปกรณ์สอบ รวมทั้งทำความสะอาดใหม่ทุกรอบ ยังเป็นวิถีสอบใหม่ที่ผู้ปกครองเห็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นให้เด็กๆ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ พร้อมกับทดลองสนาม
ผมว่าการที่เริ่มที่เป็นเด็กอ่ะอาจจะเป็นข้อดีก็ได้คือว่า มันเหมือนไม้อ่อนดัดง่ายครับอาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมว่านะครับคือว่าอาจจะเป็นแบบก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นพื้นฐานไปเลยก็ได้ในอนาคตอาจจะเป็นเรื่องความสะอาดอะไรนะครับ
เมื่อให้น้องมาสอบนะก็ต้องมีความหวังแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่ง จำเป็นที่สุดที่ส่งเขามาสอบนะครับ คืออยากให้เขาได้ประสบการณ์ชีวิต แล้วก็ถ้าได้หรือไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความสามารถของเขาและ ที่เขาจะทำได้เต็มความสามารถแค่ไหน
ที่ผ่านมาการสอบแข่งขันของเด็กเล็กเคยเป็นข้อถกเถียง และมีความพยายามในการผลักดันให้กฎหมายการพัฒนาเด็กปฐมวัยปี 2562 ระบุให้ชัดๆ ถึงการห้ามสอบคัดเลือก เพราะสร้างแรงกดดันและสวนทางกับพัฒนาการด้านการเรียนรู้ของเด็ก แต่ท้ายที่สุดกฎหมายฉบับนี้ก็ให้คณะกรรมการนโยบายเป็นผู้พิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไร
ในมาตราที่ 14 วงเล็บ 7 ได้บอกเอาไว้ว่าจะต้องตั้งคณะกรรมการนโยบายเด็กประถมพัฒนาเด็กปฐมวัย ซึ่งจะต้องทำหน้าที่กำหนดหลักเกณฑ์นี่แหละค่ะว่าการรับเด็กเข้าเรียนในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นระดับปฐมวัย หรือจะเป็นระดับประถมศึกษาเนี่ยจะต้องใช้ กระบวนการที่ไม่ส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็ก นี่บังเอิญว่า คณะกรรมการชุดนี้เพิ่งแต่งตั้งขึ้นหลังจากพรบเกิดขึ้นแล้ว ยังไม่ได้ออกกำหนดหลักเกณฑ์ออกมาที่ชัดเจน แต่ว่าได้มีเจตนารมณ์ทางกฎหมายไว้เรียบร้อยแล้ว
New Normal ที่เกิดขึ้นในสนามสอบเด็กเล็กวันนี้ คือวิถีใหม่ของการสอบในยุคโควิด -19 ที่เห็นได้ชัดทางกายภาพ แต่โจทย์ใหญ่ที่ต้องคิดต่อและทำให้เป็นจริง คือการสร้างระบบพัฒนาเด็กเล็ก ที่สอดคล้องไปกับองค์ความรู้ใหม่ ในการบริหารจัดการด้านการศึกษาที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย ออนศินี อมรโมลี ThaiPBS รายงาน